สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ด Channel วันนี้แอดก็มีข่าวสารสาระดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับเตรียมสามหลักฐานนี้ไว้พรุ่งนี้เตรียมยื่นอุธรณ์เราไม่ทิ้งกันมีครบจ่ายเงินทันที ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กระทรวงการคลังเปิดยื่นอุธรณ์เราไม่ทิ้งกันรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทเผยใช้ภาพถ่ายสามภาพในการพิจารณาทบทวนสิทธิ์มีครบจ่ายเงินให้ทันทีวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายรวรนแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยความคืบหน้ามาตรการเยียวยา ห้าพัน บาทว่า คลังจะเปิดให้ทบทวนสิทธิ์กลุ่มที่ไม่ผ่านเกณฑ์ในวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ตั้งแต่เวลา ศูนย์หกจุดศูนย์ศูนย์ น เป็นต้นไปผ่านช่องทางออนไลน์ทางเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม เท่านั้นนายรวรนกล่าวต่อว่าและหลังจากที่ทบทวนสิทธิ์เพียงหนึ่งวันกระทรวงการคลังจะนำข้อมูลผู้ขอทบทวนสิทธิ์แยกเป็นจังหวัดและส่งข้อมูลให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเข้ามาช่วยบริการจัดการโดยจะมีส่งทีมงานไปตรวจสอบผู้ขอทบทวนสิทธิ์แม้ทำงานในกรุงเทพและกลับไปอยู่บ้านต่างจังหวัดเพราะสถานประกอบการในกรุงเทพมหานครถูกสั่งปิดสามารถนัดทีมตรวจสอบไปพบที่ต่างจังหวัดได้ นายรวรนยังกล่าวอีกว่าทั้งนี้ สิ่งที่ผู้ขอทบทวนสิทธิ์ต้องเตรียมคือรูปถ่ายหรือหลักฐานในการแสดงให้เห็นว่าเดือดร้อนจากโควิด สิบเก้า เช่นรูปถ่ายในร้านที่เคยทำงานหากไม่มีสามารถใช้ค่าเช่าแผงค่าน้ำค่าไฟ หรือหลักฐานอื่นๆที่แสดงให้เห็นว่ามีการทำงานยังสถานที่ประกอบการถูกสั่งปิดจากโควิด สิบเก้า จริงเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่จะมีการติดตั้งแอปพลิเคชันเพื่อส่งรูปถ่ายสามภาพมายังส่วนกลางประกอบด้วย หนึ่ง ภาพของผู้ทบทวนสิทธิ์ สอง ภาพบัตรประชาชน สาม ภาพร้านค้าหรือการทำงานหรือรูปที่ผู้ทบทวนสิทธิ์เคยถ่ายกับร้านค้าหรือใช้เอกสารจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าเช่าเพื่อใช้เป็นหลักฐานในการขอทบทวนสิทธิ์ถ้าสามารถนัดไปสถานที่ทำงานจริงจะจบง่ายกว่าเพราะมีสามภาพถ่ายชัดเจนหากใครมีสามภาพถ่ายที่ระบุไว้ให้รอฟังผลการคืนสิทธิ์จากส่วนกลางได้เลยทั้งนี้ผู้ประสงค์ขอทบทวนสิทธิ์ขอให้ท่านรีบกรอกข้อมูลได้ที่เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ไม่จำเป็นต้องมาที่กระทรวงการคลังโดยระยะแรกนี้จะเปิดกว้างสำหรับทุกกลุ่มที่ไม่ผ่านเกณฑ์และไม่เห็นด้วยกับผลการคัดกรอง และระยะต่อไปจะขยายไปยังกลุ่มที่ได้กดยกเลิกการลงทะเบียนโดยเข้าใจผิดด้วยกลไกการทบทวนสิทธิ์จะดำเนินการอย่างรวดเร็วเจ้าหน้าที่จะลงพื้นที่จริงเพื่อยืนยันตัวตนและการประกอบอาชีพตามที่ได้ลงทะเบียน ขอเน้นย้ำว่าผู้ผ่านการทบทวนสิทธิ์ยังจะได้รับเงินเยียวยาครบทั้งสามเดือน เนื่องจากการให้เงินเยียวยาจะใช้วันลงทะเบียนในการเริ่มนับสิทธิ์ ดังนั้นการทบทวนสิทธิ์ไม่กำหนดระยะเวลาอาจต้องใช้เวลาพิจารณา และหากทราบผลการพิจารณาในเดือนพฤษภาคม ผู้ผ่านการทบทวนสิทธิ์จะได้รับเงินเยียวยาครั้งแรก หนึ่งหมื่น บาท เพราะได้รวมเงินเยียวยา ห้าพัน บาท ของเดือนเมษายนด้วย นายลวรณกล่าว สำหรับท่านผู้ชมที่จะขอทบทวนสิทธิ์นะครับ หลังจากที่กรอกข้อมูลลงไปแล้วนะครับ ท่านผู้ชมก็เตรียมภาพถ่ายไว้ สาม ภาพนะครับ ได้แก่ หนึ่ง ภาพถ่ายของผู้ทบทวนสิทธิ์เอง สอง ภาพถ่ายบัตรประชาชน สาม ภาพถ่ายร้านค้าหรือว่าสถานที่ทำงานของท่านผู้ชมนะครับ ถ้าผู้ทบทวนสิทธิ์ท่านใด สามารถนัดเจ้าหน้าที่ไปที่ทำงานจริง ก็จะเร็วกว่านะครับท่านผู้ชมครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมทุกท่าน ขอบคุณครับ